โอ้โหท่านผู้ชม10 กว่าโลปะเนี่ย โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ โอ้จะหลุดอยู่แล้วจะหลุดอยู่แล้ว ไม่เข้า ใหญ่ตัวนี้ โอ้โห ก็กราบสวัสดีนะครับ ช่วงเช้าๆเลยครับลงเบ็ดราวไว้นะครับ ลงไว้เส้นนึงนะครับใช้มะเดื่อเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวกินไหมนะครับ เมื่อวานโหตัวขึ้นใหญ่มากครับ เกี่ยวกำลังเกี่ยวมะเดื่อโหขึ้น น่าจะมี10 โลครับ
Wow.
โอเคนะครับเดี๋ยวไปถึงเส้นเบ็ดราว รอกันเลยนะครับ เช้าๆเลยครับวันนี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับถึงเส้นเบ็ดแล้วนะครับ ลงไว้เส้นเดียวนะเมื่อวาน มะเดื่อยังอยู่นะครับ เกี่ยวมะเดื่อดีครับเพราะว่า ปลาเล็กไม่ค่อยกวนนะครับเกี่ยวกล้วยนี่ปลาเล็กกวนหมด ปลาใหญ่ไม่ทันนะครับ เหมือนจะมีตัว กินนะครับท่านผู้ชม ถ้าปลากินจะดึงรู้เลยนะครับ ดึงมือยึดยึดยึดเลยนะครับ จะหน่วงมือนะครับถ้ามีปลากินนะครับ ใช่ครับท่านผู้ชมมีตัวครับ มีตัวแน่ มีตัวแน่ท่านผู้ชม นี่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  โอ้โหท่านผู้ชม10 กว่าโลปะเนี่ย โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ถึง10ไหมเนี่ย โอ้ ถึงว่ามันตื้อจัง โอ้จะหลุดอยู่แล้ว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  ไม่เข้า ใหญ่ตัวนี้ โอ้โห
Wow.
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ใหญ่มาก เข้าเรียบร้อยท่านผู้ชมโอ้โหใหญ่ โอ้โห ตัวนี้โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ตัวนี้ โคตรใหญ่ตัวนี้ ท่านผู้ชมโอ้โห หลุดพอดีเลย นี่ หลุดพอดี โอ้โห ท่านผู้ชม5 6 5 โล 5 โลมีแน่ 5 โลปะเนี่ย นี่ท่านผู้ชม โอ้ตัวโคตรใหญ่ เทียบกับขวดน้ำแล้วนี่ โอ้โห ขวดน้ำเล็กไปเลย โอ้โห